สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่144 กันแล้วนะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆนะครับผมท่านใดเพิ่งผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมพระเครื่องจากทางช่องนะครับหรือว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือเบอร์ 090-325-1096 ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับผมสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมสนใจเป็นหมายเลขไหนก็สามารถจดหมายเลขนั้นไว้ได้เลยนะครับและก็สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้นะครับว่า EP นั้นเป็น EP ที่เท่าไหร่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมจะพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วแจ้งว่าสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมและใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมของพี่ๆนะครับแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับผม รายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพระสมเด็จอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับหมายเลข1ใน EP นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ องค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมลองดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหมายเลข2ใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจอย่างไรก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นรายการหมายเลขที่2แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผม100ปีนะครับผมจังหวัดนนทบุรีนะครับพศที่จัดสร้างเป็นพศ2539นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ รุ่นครบ100ปีนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่3นะครับผมองค์นี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC จากทางช่องนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รุ่น100ปีนะครับผม นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดนะครับผม174 OIPTQ นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือก็ 090-325-1096 นะครับ เหรียญนี้จะตอกเป็นหมายเลข2นะครับพี่ๆตอกเป็นหมายเลข2นะครับ นี่นะครับผมรุ่น100ปีนะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลข3นะครับ ราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงปีพศ 2539 นะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับผมมหาปราบนะครับครอบจักรวาลนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนะครับผมนครปฐมนะครับ นี่นะครับผมปลุกเสกโดยหลวงปู่เพิ่มนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับผมหมายเลขที่4นะครับรายการนี้นะครับผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่อาจจะเปิดยากนิดนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขที่4นะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำตะกรุดออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่4นะครับ นี่นะครับผมท่านอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดได้เลยนะครับ ตะกรุดนะครับผมนี่ครับมหาปราบนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผม นี่นะครับผมลองดูเนื้อตะกรุดกันชัดๆเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้นะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมตะกรุดมหาปราบหมายเลขที่4แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาเลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ สำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับผมนี่นะครับ ตะกรุดมหาปราบนะครับผมครอบจักรวาลนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมปลุกเสกโดยหลวงปู่เพิ่มนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับราคาแบ่งปัน600 บาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข5นะครับผมหมายเลข5นี่ก็จะเป็นแหวนหลวงปู่ดูนะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับผมวัดสระแกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมรายการหมายเลขที่5นี้นะครับผมแหวนวงนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับแหวนหลวงปู่ดูนะครับผมวัดสาแกนะครับผม นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆแหวนหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผมศรีอยุธยานะครับผมนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมหมายเลขที่5นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแหวนหลวงปู่ดูนะครับ500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับนี่จะเป็นหัวแหวนนะครับผม ถ้าใครถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมวงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสวมให้ พี่ๆดูนะครับผมจะสวมเป็นนิ้วกลางแล้วกันนะครับอันนี้จะไซส์ใหญ่หน่อยนะครับพี่ๆน่าจะประมาณ54ขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับผมนิ้วน้อยนะครับผมนิ้วผมเล็กนะครับก็ท่านใดนะครับผมสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมแหวนวงนี้นะครับผมแหวนหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะครับผมจะเป็นแหวนเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญยันดวงนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับพ.ศ. 2526นะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมเหรียญยันดวงหลวงปู่ดูหมายเลข6นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ550บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ550บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญยันดวงหลวงปู่ดูนะครับผม ท่านใดถูกใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมวัดสาแกนะครับ เป็นเหรียญยันดวงนะครับผมปีพ.ศ. 2526นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่6แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน550บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่7นะครับผมนี่จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมพร้อมกรอบนะครับรายการหมายเลขที่7นี้แบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600บาทเท่านั้นนะครับผม600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการ นี้นะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข8นะครับผมหมายเลข8นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมดวงดีนะครับเหรียญดวงดีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมรายการที่8นะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับผม เจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับรายการหมายเลขที่8ที่แบ่งปันให้ในราคานะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญดวงดีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดังหลวงพ่อโด่งๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญคมๆเลยนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นดวงดีนะครับผม ปี 67 นะครับผมต่อโค้ดหมายเลข 218 นะครับด้านหลังก็จะเป็นพญานาค7เศียรนะครับผม นี่นะครับผมพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่8นะครับราคาแบ่งปัน600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่9นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่9นี้นะครับผมก็จะเป็น ปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับผมหมายเลข9นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่นะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ สวยสดงดงามนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่9นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ถูกใจท่านใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผม รายการหมายเลขที่10นี้นะครับผมก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์คอ L นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวแบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผม400 บาทนะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับผมพิมพ์คอ L นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมราคาแบ่งปัน400 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมหมายเลขที่11นี่จะเป็นเหรียญเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับปี2531นะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับผมปีพ.ศ. 2531นะครับผม วัดสระแกศรีอยุธยานะครับ สวยๆเดิมๆเนี่ยแบบนี้เลยนะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสระแกนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยสดงดงามนะครับผมองค์นี้นะครับราคาแบ่งปัน550 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่11นี้นะครับ สำหรับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับผมหมายเลขที่12นี่ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวเดิมๆนะครับพี่ๆมีเส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผมมีฝังตะกรุดนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม พิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับ รายการหมายเลขที่12แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปัน450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ พระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผม เป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับผมในรายการที่13นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจอย่างไรก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับ สวยสดงดงามครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข14แล้วนะครับผมรายการที่14นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับปีพ.ศ. 2517นะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมนี่นะครับรายการหมายเลขที่14นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญหน้าตรงนะครับผมเหรียญรูปไข่นะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปี17นะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ปีพ.ศ. 2517นะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมในรายการหมายเลขที่14นี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมหมายเลขที่15นี้นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทหารอากาศสร้างถวายนะครับผมรายการนี้นะครับผมออกเมื่อปีพ.ศ. 2507นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา700 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆ700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมศิษย์ทหารอากาศสร้างถวายนะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม เป็นรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2507นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่15นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์นะครับผมหมายเลข16องค์นี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ผิวเดิมๆรายการนี้นะครับหมายเลขที่16นะครับผม ราคาแบ่งปัน400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข17นะครับผมอันนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะครับเป็นรุ่นที่1นะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับรายการหมายเลขที่17นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา450 บาทนะครับพี่ๆ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยสดงดงามครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมหมายเลขที่18นะครับผมหมายเลขที่18นี้ก็จะเป็นเหรียญ ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมของพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับปีพ.ศ. 2503นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อแดงนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับรายการหมายเลขที่18นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่องนะครับผมในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมทองแดงรมดำนะครับรายการหมายเลขที่18นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผมสำหรับรายการ19นี้จะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับผมวัดกำแพงนะครับผมปีพ.ศ. 2478นะครับพ.ศ. 2478นะครับผมสำหรับจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผม รายการหมายเลขที่19นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผมหมายเลขที่19นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมดูผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมที่ระลึกนะครับผมปีพ.ศ. 2478นะครับ วัดกำแพงนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตามหา อุตตโมนะครับผมของหลวงปู่ทิมนะครับปิดตามหาอุตตโมนะครับของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหันไร่นะครับปีพ.ศ. 2518นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิธีเดียวกับเหรียญ เสมา8รอบหรือเปล่านะครับผมแต่พระปิดตารายการหมายเลขที่20นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา500 บาทนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่20นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม รายการนี้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการนะครับผมหมายเลขที่ 20 นะครับผมใน EP นี้แล้วนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ เช่าบูชาไปแล้วได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ 20 นี้นะครับผมราคาแบ่งปัน 500 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่ 21 แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 21 นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับนี่นะครับผมอันนี้จะอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลขที่ 21 นี้นะครับผม ราคาแบ่งปัน 700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับพ.ศ. 2503 นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 21 นะครับ ถูกใจท่านใดก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอเช่าบูชากันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆหมายเลขที่ 21 นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมจะเป็นพิมพ์ทรงไก่หางพวงนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับผม700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ 22 นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามนะครับผมหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่หางพวงนะครับ ด้านหลังนะครับผมผิวเดิมๆนะครับพี่ๆผงอุดนะครับผมนี่นะครับ ถูกใจท่านใดก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 23 นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปีพศนะครับผมพศ 2516 นะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปีพศ 2516 นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหลังยันดวงนะครับ ปีพศ 2516 นะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม หมายเลขที่ 23 นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 24 นะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหมายเลขที่ 24 นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สนใจอย่างไรก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หมายเลขที่ 24 แล้วนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมจะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ นี่นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่25ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจอย่างไรก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดนะครับ นี่นะครับผมวันนี้จะเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผม หากสนใจก็อย่าลืมแจ้งนะครับผมเป็นหมายเลขนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วย EP นะครับ สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆนี่นะครับผมรายการหมายเลขที่25นะครับผมใน EP นี้นะครับ พระปิดตาพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชม มาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมถูกใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ 090-325-1096 นะครับ ผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ